สวัสดีค่ะนักเรียนชั้นอนุบาล 3 มาเจอกับครูปอนะคะ ให้นักเรียนหยิบหนังสือเรียนรู้สิ่งต่างๆรอบตัวเด็กเล่มนี้ขึ้นมาเลยค่ะ เสร็จแล้วให้นักเรียนเปิดไปที่หน้า 37 นะคะ วันนี้นะคะเราจะเรียนรู้เกี่ยวกับการเปรียบเทียบจำนวนนะคะ บอกเครื่องหมายคณิตศาสตร์ตามที่กำหนดได้นะคะ นักเรียนดูสิคะ เครื่องหมายอันแรกนะคะ เครื่องหมายอันนี้เขาเรียกว่ามากกว่านะคะ ให้นักเรียนเขียนตามรอยก่อนนะคะ มากกว่า เครื่องหมายตัวต่อไปก็คือน้อยกว่านะคะ นักเรียน เครื่องหมายตัวต่อไปก็คือเท่ากับนะคะ ให้นักเรียนเขียนตามรอยมากกว่าน้อยกว่าเท่ากับนะคะ เสร็จแล้วให้นักเรียนดูโจทย์นะคะ ด้านล่างนะคะ นับจำนวนและเขียนตัวเลขตามจำนวนนับลงในช่องสี่เหลี่ยม แล้วเขียนเครื่องหมายมากกว่าน้อยกว่าและเท่ากับลงในวงกลมที่สัมพันธ์กัน ดูข้อแรกนะคะ ช่องสีฟ้านะคะสองช่องนี้นะคะซ้ายมือมีตุ๊กตาจำนวนกี่ตัวคะ นับก่อน 1 2 3 4 5 มี 5 ตัว ขวามือล่ะคะ มีกี่ตัวคะ 1 2 3 4 5 6 มี 6 ตัว เขียนตัวเลขลงไปนะคะ ให้นักเรียนเอาทางด้าน ซ้ายมือเป็นหลักนะคะ ด้านนี้เป็นหลักนะลูก ซ้ายมือเป็นหลักนะคะ 5 มากกว่าหรือน้อยกว่า 6 คะ จำนวนตุ๊กตา 5 มากกว่าน้อยกว่า 6 คะ 5 ต้องน้อยกว่านะคะ เขียนสัญลักษณ์นี้ลงไปเลยค่ะ น้อยกว่า ต่อไป มีลูกแซก กี่อันคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 อันนี้มีอยู่ลูกแซกอยู่ 8 อัน มีไม้บล็อกนะคะจำนวนกี่อันคะ 1 2 3 4 5 6 7 เขียนเลข 7 ลงไป เขาบอกว่า ให้ดูทางด้านซ้ายมือก่อนนะคะ 8 มากกว่าหรือน้อยกว่า 7 คะ 8 มากกว่าหรือน้อยกว่า 7 คะ ก็ต้องมากกว่านะคะ 8 มากกว่า 7 เขียนสัญลักษณ์มากกว่าลงไปเลยค่ะ ต่อไปนะคะ มีแก้วน้ำจำนวนกี่ใบคะ นับด้วยกันนะคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 มีทั้งหมดอยู่ 10 ใบ เขียนเลข 10 ลงไปเลยค่ะ ต่อไปมีถ้วยจำนวนกี่ใบคะ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 10 ใบ จำนวนถ้วยและก็แก้วน้ำเท่ากันเลยใช่ไหมคะ ซ้ายมือก็มีอยู่ 10 ใบ ขวามือก็มีอยู่ 10 ใบ ต้องเขียนเครื่องหมายอะไรคะ เท่ากับ เท่ากับเขียนตรงไหนตรงนี้นะลูก เขียนเลยขีด2เส้นขนานกัน เสร็จแล้วค่ะ ให้นักเรียนกลับไปทบทวนนะคะลูก เดี๋ยวเราไปเรียนกันในวิชาพัฒนาภาษาไทยต่อนะคะ ต่อไปเราไปเรียนกันวิชาที่2นะคะ พัฒนาภาษาไทย ให้นักเรียนหยิบหนังสือเล่มนี้ขึ้นมาเลยนะคะ แล้วเปิดไปที่หน้า2นะคะ หน้า2 เดี๋ยวมาอ่านพร้อมกันก่อนนะคะ คำแรกอ่านว่า ควัน สุนัข พัดลม โทรทัศน์ พระจันทร์ อีกรอบนะคะ ควัน สุนัข พัดลม โทรทัศน์ พระจันทร์ เมื่ออ่านตามแบบเรียบร้อยให้นักเรียนนะคะ คัดนะคะ คัดคำนะคะ ให้เรียบร้อยแล้วมาต่อกันที่หน้า3นะคะ คำแรกอ่านว่า ละคัง ตะกร้า พระสงฆ์ กระโปรง ประชาชน อ่านอีกครั้งนะคะ ระฆัง ตะกร้า พระสงฆ์ กระโปรง ประชาชน แล้วนักเรียนคัดนะคะ คัดตามแบบนะคะ วันนี้ทำ2หน้านะคะ หน้า2และหน้า3 แล้วมาพบกันใหม่ในวันพรุ่งนี้นะคะ สวัสดีค่ะ